สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ มา เช็คอาการของพี่เบนซ์นะคะ สองเดือนกับสิบสามวันแล้วนะคะ วันนี้ ตอนนี้พี่ควานของเรานะคะ ก็ ลองสั่งให้พี่เบนซ์นอนนะคะ พี่เบนซ์ก็นอนนะคะ แต่ว่าน้ำมันก็ยังไหลอยู่นะคะ ตอนนี้
เอา นิ่ง
นี่นะคะ ก็
เอา
พี่เบนซ์ก็ตกมันอยู่นะคะ ตอนนี้พี่ควานก็ลองสั่งนะคะนอนให้ฉีดน้ำอยู่นะคะ
กินว่าได้ หน้ายังบวมไปอยู่
พี่เบนซ์ก็ยังนิ่งๆนะคะนิ่งๆขึงๆนะคะ
เอา
ตาก็ น่าจะมองพี่ควานนะคะ
ยังระแวงอยู่
พี่เบนซ์ก็ยังระแวงนะคะ ก็ยังตกมันอยู่นะคะ สองเดือนกับสิบสามวันนะคะ น้ำมันก็เหม็นนะคะ วันนี้ นี่นะคะ พี่ควานของเรานะคะ ก็สั่งให้พี่เบนซ์นอนนะคะ แล้วก็เอาสายยางนะคะ ฉีดตัวให้กับพี่เบนซ์ของเรานะคะ
นี่คือแม่คิงนี่ไหมแม่เขา
นี่นะคะ
ไปจากการขากล้องยื้อจวงไอ้เสี่ยวขากล้อง อยู่เลยอยู่เลยกันอยู่เลยไปเสี่ยวเออถ้ามองกันไปเสี่ยวถ้าให้กันในช่วง เอาละเฮ้านี่โอ้ยมีไอ้นี่ด้วยมีเหาด้วย
นี่ นี่นะคะ
เนี่ยกันขาดหมดตัวเสี่ยวเลยใครที่ผม ถ้ามุดตัวจะดีก็ร้อย
นี่นะคะที่นอนพี่เบนซ์ก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เนื่องจากฝนตกพี่เบนซ์ของเราก็
นี่น้ำมันไหลดู
แทงลงนะคะ น้ำมันก็ยังไหลเลยนะคะกลิ่นเหม็นเลยนะคะ
มาเวียนมาแล้วมาเอานิ่ง
นี่นะคะ ผมข้างหน้าก็ยาวนะคะ
ถือขาดเขามาเก็บไม่ได้ดูเทะไปหมดเลย
เป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลยนะคะที่นอนของพี่เบนซ์
มีแต่น้ำมัน มีแต่น้ำมันเป็นเมือกหมดเลยดู
นี่ค่ะ
เห็นไหม
น้ำมันคราบน้ำมันพี่เบนซ์นะคะ
นั่นไม่ใช่น้ำนั่นน่ะน้ำมันนั่นน่ะที่เป็นเมือกน้ำมันมันออกเยอะ
ตรงขมับก็เยอะเลยนะคะ
เอาละเฮานี่อือโอ้ขมับบวมเป่งเลยคอ ดูอะเต่งเบิ่มเลยคอ
ก็อีกนานนะคะ พี่ควานบอกว่าก็อีกนานนะคะ
อีกนานคอมันยังแข็งใหญ่อยู่เลย
คอก็ยังบวมอยู่เลยนะคะ คอก็ยังเต็มอยู่เลยนะคะ
เอา นิ่ง
เราเข้าได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ เพราะว่า
เข้าได้เลย
ปกติ
เข้าวันแรกเลย ลองจับหางดูให้นอนลงนอน นอนนี่ฮะ วันแรกในสองเดือนนั้นนะ เอาเออจำไว้ เอาแล้วเขานี่ เอาเออ
เราก็ ต้อง
ออกมาจะให้ลุกเลยตรง
สาดเอาสายยางฉีดนะคะแล้วก็
ลุกแล้วลุก
ปัดขี้ดินให้พี่เบนซ์ด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะ
เอานิ่ง คอยนะลุกเร็วคอยคอย ถอยถอยมาเดี๋ยวจะให้ดูขาถอยหลังถอยมาถอยมาถอยถอย เอานิ่งนี่ดูขาเปื่อยเลย
นี่นะคะก็เปื่อยเลยนะคะ
ไม่มีช้างใครจะคูณเท่าตัวนี้แล้วครับไม่ต้องถือหอกนะครับนี่
โอ้โหนี่นะคะเปื่อยเลยนะคะน้ำมัน
ไม่ต้องถืออะไร นี่ดูรอยเปื่อยนี่เห็นไหมเห็นไหม
ลอกออกเลยนะคะสองเดือนกับสิบสามวันนะคะ
เอานิ่งละเฮาเออนิ่ง ถอยถอยถอย ให้มันตึงโซ่ก่อนเราให้ถอยก่อนถอยเออ เราก็ไม่กล้าเข้าเท่าไหร่นะครับข้างหน้า เราก็จับหางถอยมา
ขาพี่เบนซ์เปื่อยเลยนะคะเปื่อยลอกออกเลยนะคะ
นิ่งเออนิ่งยืนนิ่งๆ
นี่นะคะฝั่งนี้นะคะ
นอนนิ่งเฮา เออนิ่งนะนิ่ง
โอ้โหเป็นน้ำมันเนี่ยปีนี้ออกแบบเป็นสีแดงเลยนะคะ
เฮานิ่ง เฮาเกิดมานิ่งเลยเด้อ
พี่เบนซ์ของเราก็ยังอ้วนอยู่นะคะอ้วนเลยนะคะ
นิ่งเฮานิ่ง สีจะดำขาดเข้ามาไม่ได้แล้วนี่ถ้าสีดำขาดมาได้จะแหวกให้แล้ว
นี่นะคะ เราก็ไม่สามารถเอาพี่เบนซ์ออกจากหลักได้นะคะตอนนี้ วันนี้พี่ควานก็ลองเข้านะคะลองสั่งให้พี่เบนซ์นอนนะคะ
ทำมือเปล่าไม่เป็นไรถ้าถือดำคาดมาเป็นลายต่างเลยนะครับเนี่ย
เพื่อที่จะได้ เพื่อที่จะได้เอาน้ำสาดให้พี่เบนซ์นะคะแล้วก็จะดูตรงรอยขานะคะ
นี่ดูมันเปื่อยนี่ ด่างหมดเลย
ตรงที่น้ำมันไหลนะคะขาหลัง
เอานิ่งถอยมา ถอยเออ
ก็เปื่อยเลยนะคะ
ยกขาไหมยกขาดูดิ ยกขา ยกขานี่ดูรอยน้ำมันกินขาเริ่มจะเปื่อยแล้ว ยกข้างนี้ไหม ยกเลยดิ ยกขาดิดิ
นี่นะคะพี่ควานก็เช็คนะคะ
ถอยเร็วถอยมา
ขาหลังพี่เบนซ์นะคะ
เอาดูหางผุหมดแล้วเอานิ่ง
เข้าได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ
นี่ดูหางผุหมดแล้ว เปื่อยหมดเลยหาง
หางพี่เบนซ์ก็โดนน้ำมันนะคะก็จะ
ตีแต่ตีแต่
แล้วก็ตีด้วยนะคะ
ตีแต่หำมันเปื่อยหมดเลย
แล้วก็เปื่อยนะคะ
เปื่อยหมดเลย ขาดหมดเลยหางปีนี้
นี่นะคะทุกปีก็จะเป็นแบบนี้นะคะเวลาพี่เบนซ์ตกมันหางก็จะ
เอานิ่ง
โดนน้ำมันนะคะโดนความร้อนนะคะ
เราก็ไม่กล้าไปข้างหน้าอยู่แต่ข้างหลังนะครับ
สองเดือนสิบสามวันนี้เปื่อยเยอะเลยนะคะ
นู่นดูขาข้างนู้น
ลอกเลยนะคะ
ลอกไหมข้างนี้ลอกไหมเอานิ่งกำลังนิ่งแห้งเอาแล้วเอา
ลอก
เอาเออเออ
นะคะดูนะคะ
เออ
เนื่องจากฝนตกด้วยนะคะก็ที่นอนของพี่เบนซ์ก็จะ นี้นะคะเพราะเราช่วงแรกเรายังไม่สามารถทำความสะอาดให้ได้นะคะ
ถือคาดเข้าไม่ได้ครับ ถือคาดแล้วเสียว
พี่เบนซ์ก็ยัง
กลัว กลัวแล้วสู้
ใช้งวงนะคะสัมผัสกลิ่นนะคะอยู่นะคะเพราะว่าถ้าพี่เบนซ์ระแวงเขาก็จะ
นี่เห็นแม่ฟานนี่
ใช้งวงนะคะล้วง
ถอยมาถอยมาถอยหลังมาเออถอยหลังมา ไม่ต้องกลับตัวมาถอยมาถอยมาเร็วมาอยู่ใกล้ๆกันนี่หาง
นี่นะคะสองเดือนสิบสามวันนะคะน้ำมันก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ
นิ่งเออ เราก็เสียวเหมือนกันนั่นนี่ไม่กล้าให้
แล้วก็ขาหลัง ของพี่เบนซ์นะคะก็ลอก
โลกหมด
ลอกเลยนะคะ
แดงแป๊ดเลย
นี่นะคะ
เพราะว่าพี่เบนขามันชิดกันอะมันไม่ห่างขาหลังชิดกัน
นี่ค่ะ เป็นรอยน้ำมันนะคะรอยน้ำมันที่ไหลนะคะไหลโดน
แดงเลยนี่นี่รอยน้ำมันเห็นไหมดำหมดเลย
นี่นะคะหนังพี่เบนก็จะลอกนะคะเหมือนไหม้นะคะ
กำลังล้างไม่สองเดือนนั่นไม่เคยล้างไม่เคยเข้าใกล้
เหมือนไหม้ สองเดือนสิบสามวันนะคะก็วัดใจกันนะคะ
เราเริ่มประหลาะเข้า ประหลาะเข้าพอเราจะเก็บขี้เราจะประหลาะเข้า
พี่ควานก็ ลองลองดูนะคะ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะคะแต่น้ำมันก็ยังไหลนะคะกลิ่นน้ำมันก็เหม็นเหม็นมากเลยนะคะ
ง่วงยังจกยังดมอยู่เลย เอาถอยมาว่ะไอ้มันจะหันหน้ามาด้วย มันเริ่มแล้วเนี่ยเอานิ่งเออ
นี่นะคะสองเดือนกับ
รัดกันหน่อยสิไอ้หนุ่ม
สิบสามวันนะคะ พ่อควานของเรานะคะก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งค่ะพี่เบนของเราก็
นิ่ง เอานิ่งเอาเออ
พี่ควานก็ลองเข้าดูนะคะ
เอาเออ
ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ
เอาแล้วเอา
แต่ขานี่ลอกนะคะเห็นชัดเลยนะคะ ขาหลังของพี่เบนนะคะเนื่องจากโดนน้ำมันนะคะน้ำมันของช้างก็จะมีความร้อนนะคะก็จะทำให้ขา ลอกนะคะหนังหนังลอกเลยนะคะผิวหนังลอกเลยค่ะ
เอา นี่รอยแทงดินดูอ่ะลึกไปหมด
นี่นะคะ
ทำอะไรไม่ได้เลยอยากให้ทำสะอาดกว่านี้ก็มันทำไม่ได้มันแทงดินไปมั่ว
เนื่องจากพี่เบนนะคะใช้งาแทงนะคะก็เป็นหลุมเป็นบ่อหมดนะคะ
อยากให้มันได้นอนที่ดีๆก็มันไม่ได้นอนเลยมันแทงหมดนี่ดูรอยงามันลึกเป็นศอก
เราก็ จะทยอยนะคะทยอยเก็บทำความสะอาดให้พี่เบนนะคะตอนนี้ก็
เป็นรูเข้าไปเลย นี่ปลาเข้าก่อน
รอรอให้พี่เบนหายดีก่อนนะคะ
เอาถอยมาเลยอย่าเดินหน้าไป ถอยมาก่อนเอานี่นี่นี่ถอยมาทางนี้ ถอยมา ถอยให้สุดโซ่เออนิ่ง นิ่งเข้า
นี่นะคะพ่อควานก็ใช้ สายยางนะคะฉีดให้พี่เบนนะคะ
นิ่ง
เราเข้าได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะคะพี่เบนของเราก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะคะ
เอาเก็บใส่ปากเก็บใส่ปากเข้า ถอยเก็บใส่ปากเออนิ่ง มันจะหันหน้านี่ มันยังสงสัยดูตามันเข้าแล้วเข้าเออนิ่ง
ค่ะพี่เบนก็ลอกเยอะเลยนะคะ นี่นะคะสองเดือนกับสิบสามวันพ่อควานก็เข้าเป็นครั้งแรกนะคะ
นะ เห็นไหม กินน้ำบ้างไม่กินบ้าง
ก็ยัง ระแวงบ้างไม่ระแวงบ้างนะคะ
อืม ออกแล้ว
น้ำมันของ
ดูพุงอ่ะดู
พี่เบนก็
ดูดูพุงดูดูพุงหน้า <laughs> ดูข้างหน้ามัน
ก็ไหลเยอะเลยนะคะก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะกับสองเดือนสิบสามวันนะคะ
เห็นไหม พอเดินมาไกลปุ๊บตั้งหลักเลยนะ นี่
ก็เข้าได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ
เอาหนึ่งห้อง
เราก็รอให้พี่เบนของเรานะคะ
เอา
หายสนิทเลยนะคะเราก็จะได้ทำความสะอาด
เบนไปเลย เบนขวาไปเบนขวาไปเลยเบนขวาไปเลยขวาไปเลย
ให้กับพี่เบน ตอนนี้เราก็ได้เก็บรอบๆข้างๆนะคะเนื่องจากฝนตกนะคะ
เบนขวาไปเออนั่นขวานิ่ง เอานิ่งเออขวาซ้ายให้มันรู้หน่อยสิ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็
เอานิ่งเลย
พบเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเราก็จะมาอัปเดตอาการของพี่เบนซ์เรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับ นี้สองเดือนสิบสามวันนะคะ ก็ น้ำมันก็ยังไหลอยู่แล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝาก กดไลค์กด subscribe นะคะ ให้กับพวกเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ
ยอดไม้เรายังน้อยอยู่เลย
ช่องพลายพี่เบนซ์ family ค่ะ
ยอดไม้จะซับหมดคุณ
สวัสดีนะคะ
ฝากติดตามด้วยจ้า